พอดีมีลูกค้าถามทำสีชิ้นเดียวกับทำสีรอบคันอันไหนดีกว่ากันพี่แจ้งก่อนทำรอบคันนะมันง่ายสีมันจะเสมอกันแต่ถ้าทำสีชิ้นเดียวเนี่ยมันเป็นเรื่องของฝีมือในการท่องพ่นสีเราสามารถทำสีชิ้นเดียวให้เหมือนได้มาดูคันนี้ทำสีชิ้นเดียว อ่ามันก็จะออกมาใกล้เคียงกันแต่เวลาขัดมันจะ balance กันเองอันเนี้ยมันเป็นเรื่องยากของอู่สีเพราะงั้นนะเวลาใครมาเคลมรถเนี่ยรบกวนถามเขาหน่อยว่าทำเหมือนไหมแล้วท่านเป็นรถเก่าเนี่ยปีลึกกับมันทำยากเนาะมันเหมือนเสื้อผ้าเกิดการใช้งานเนาะยี่ห้อเดียวกันเสื้อสีเดียวกันบางครั้งมันก็ไม่เหมือนกันแต่ถ้าทำรอบคันรอบคันเลยมองว่าถ้ามีโอกาสทำบางทีอะทำรอบคันแล้วมันสวยมันก็สวยทั้งคันเนาะทำรายชิ้นมันก็ยากต้องเห็นใจทางศูนย์บริการเขาด้วยเออว่ารถคุณ ใช้งานมาแค่ไหนเพราะงั้นเรื่องทำสีรอบคันกับทำสีรายชิ้นครับหาศูนย์บริการที่ฝีมือเก่งๆผสมสีที่เหมือนคุณจะสบายใจจะไม่มีปัญหาเรื่องสีด่างเดี๋ยวเหมียวเอารูปไปที่ว่าสองชิ้นไม่เหมือนกันขึ้นขึ้นด้วยแล้วก็ถ้าไงสนใจทำสีรถให้สวยงามครับ NL Paint Garage ครับลองมาทดลองครับ